สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงข้อห้ามของโบราณที่ห้ามทำนาในวันพระ เพราะอะไรทำไมเขาถึงห้าม เด็กโบราณบ้านนอกลูกชาวไร่ชาวนาจะรู้กันดีว่าห้ามทำนาในวันพระ เพราะว่าวันพระจะเป็นวันที่แข็งโบราณเชื่อว่าวันพระนี้วิญญาณและภูตผีทั้งหลายจะท่องเที่ยวเพื่อออกหากินทั้งกลางวันและกลางคืนฉะนั้นแล้วทุกคนต้องหยุดทำนาเพื่อที่จะหลบสิ่งเลวร้ายเหล่านี้ ถ้าไม่หยุดทำไร่ทำนาในวันนี้ การกระทำทั้งหลายจะสูญเปล่า เพราะผลที่ออกมาจะไม่ดีและที่หนักไปกว่านั้น จะทำให้ข้าวที่อยู่ในนานั้นตายหมด หรือเกิดวิบัติอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยสรุปคือการทำไร่ทำนาในวันพระจะไม่ได้ผลจึงไม่ควรทำให้เสียแรงเปล่า แต่ในความจริงแล้วที่ห้ามทำนาในวันพระมีเหตุผลด้วย 2 ประการคือ 1. เพื่อให้ชาวไร่ชาวนาได้หยุดพักผ่อน และได้ไปทำบุญทำทานที่วัดบ้าง เพื่อช่วยทนุบำรุงพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองมั่นคงต่อไป 2. เพื่อให้สัตว์เช่นวัวควายที่ถูกใช้งานจะได้มีวันพักผ่อนบ้างในสัปดาห์ การมีวันพักบ้างไม่ได้ทำให้เราขี้เกียจลง แต่จะทำให้เรามีความคิดมีกำลังในการทำงานให้ดียิ่งขึ้นในวันต่อๆไป แล้วนี่ก็คือความเชื่อโบราณที่ห้ามทำนาในวันพระ แล้วคุณล่ะมีความเชื่ออย่างไรบ้าง ลองคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ